สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ วันนี้วันที่ 25 พฤษภาคม 2565 ครับ 3 ทุ่มเศษๆช่องโชคดีดอนยูทูบนำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้ มาแจ้งเตือนท่านผู้ชมที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐให้รับรู้รับทราบครับกรมบัญชีกลางแจ้งข่าวเป็นคลิปนะครับโดยกรมบัญชีกลางเขาทำเป็นคลิป อธิบายเกี่ยวกับมีเงินอะไรเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ในแต่ละเดือนนั้นจะมีเงินอะไรเข้าวันที่เท่าไหร่ และรายการไหนเป็นรายการที่กดเงินสดได้ รายการไหนเป็นรายการที่กดเงินสดไม่ได้ต้องรูดสินค้าอย่างเดียวทำนองนี้ครับ ซึ่งทางเพจกรมบัญชีกลางเขาได้ ขึ้นข่าวนี้ทางเพจหลายวันแล้วโดยทำเป็นคลิป นะครับซึ่งคลิปนั้น ไม่สามารถเอามาตัดต่อหรือเล่าใหม่หรือไม่สามารถนำมาดัดแปลงได้เพราะทางกรมบัญชีกลางเขาสงวนลิขสิทธิ์นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าท่านผู้ชมอยากจะดู ก็ให้ไปกดลิงก์นะครับไปกดลิงก์ดูที่คำอธิบายใต้คลิปนี้ หรือกดลิงก์ดูที่คอมเมนต์แรกเราจะวางลิงก์ เพจข่าวกรมบัญชีกลางไว้ให้กดลิงก์นั้นปั๊บก็จะได้ดูคลิปที่เพจกรมบัญชีกลาง เพจของกรมบัญชีกลางครับอธิบายเองเลยว่าเงินอะไรเข้าบัตรบ้างกดเงินสดอะไรได้กดเงินสดอะไรไม่ได้ ท่านผู้ชมก็ไปดูที่ ลิงก์เพจกรมบัญชีกลางที่ทางช่องโชคดีดอนยูทูบจะวางลิงก์ไว้ให้นะครับที่คอมเมนต์แรกนะครับและ คำอธิบายใต้คลิปก็ได้ครับ ถนัดที่ไหนก็เข้าไปที่นั่น กดดูลิงก์ก็จะทราบว่าอ๋อเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยณปัจจุบันนี้มีอะไรเข้าบ้าง เข้าวันที่เท่าไหร่กดเงินสดได้ อะไรอะไรกดเงินสดไม่ได้วันไหนทำนองนี้ครับ ชมและ ฟังได้ที่ ลิงก์ที่คำอธิบายใต้คลิปและลิงก์ที่คอมเมนต์แรกนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ